จบไป One-Punch Man Season 3 อี พี ที่ แปด นะครับ มารีวิวครับว่ารู้สึกยังไงกับตอนนี้นะครับ เฮ้ย อย่างที่เกียโรเกียโรพูดเอาไว้ในตอนจบตอนที่แล้ว จากนี้แหละของจริงแล้วนะ เฮ้ย งานภาพดีขึ้นนะ ถ้าเอาแบบไม่ได้ตอแหลไม่ได้แบบว่าอคติอะไรกับ งานภาพอะไรขนาดนั้นน่ะ ผมว่ามันดีขึ้นจากตอนที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่า ตอนที่แล้วมันก็แอคชั่นทั้งตอน ตอนนี้มันก็แอคชั่นทั้งตอน แม่งยังกับสตูดิโอคนละสตูดิโอทำเลยวะมึง มึงแยกงานกันทำหรืออะไรยังไงวะ ระดับมาตรฐานเนี่ยที่ดูในตอนนี้นะ ถ้า ทั้งซีรีส์มันได้แบบเนี้ย ผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีคนด่าอะไรมากมายขนาดนั้นนะ เท่าที่เห็นมันก็โอเคนะ โอเค ผมว่าตอนเนี้ย ดีพอๆกับไอ้ตอนห้าเลยป่ะ เออ กาโร่สู้กับโอโรจิอ่ะ ใช้ได้เลยตอนเนี้ย แต่ว่าข้อติของผมคือ มันอาจจะมีบางช่วงอ่ะ ที่สีมันตกไปอ่ะ ความสว่างมันตกอ่ะ ผมไม่รู้ว่าผมใช้ศัพท์ของภาษาอนิเมะไม่เป็นว่ะ ที่เขากลัวว่าคนจะเกิดอาการเมาแล้วลายตาเปล่าวะ ถ้าแสงมันสดเกินไปมัน drop แสงอ่ะ ใช่ไหมข้อเสียคือตรงนี้อย่างเดียวเลย อ่าแล้วก็จังหวะปะทะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นแบบเฟรมไหลลื่นในการปะทะแล้วนะ ฟันเฟินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีช่วงท้ายๆที่แบบกลับไปเป็นแบบเดิมนิดหน่อย แต่นอกนั้นโอเคนะเว้ย อยู่ที่ว่าแค่บทเนื้อเรื่องในช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ปี๊ดป๊าดอะไรมากมาย สำหรับผมผมโอเคนะ อ่าผมไม่เรื่องมากอะไรอยู่แล้วนะครับ อืม ตอนนี้ได้เห็น แฟลชประกายแสงนะครับ โชว์เทพครับ ถ้าใครเป็นเมนแฟลชประกายแสงแล้วล่ะก็บอกเลยว่าฟินน้ำแตก เพราะว่าภาพสวยแอนิเมชันดีขยับเขยื้อนดี สู้กับสองนักรบนินจานะครับ วินพายุคลั่งกับเฟรมเพลิงอเวจี เย็ดเก้ สนุกอยู่นะ แล้วมันสู้กันด้วยความเร็วแสงด้วยครับศึกนี้นะครับทำให้สตูดิโอต้องเค้น พลังมาทำอย่างหนักเลย คืออันนี้เป็นตอนที่พิสูจน์อยู่เหมือนกันนะว่า ถ้ามึงทำแย่นี่มึงจบเลยนะ แต่ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยครับเนี่ยมันจะมีจังหวะบางจังหวะที่แบบสีมันจะตกๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีเอฟเฟกต์เยอะเกินมันทำให้คนแสบตาหรือว่าแบบช็อกเหรอมันก็เลยทำสีจืดๆไปผมไม่ค่อยชอบเลยตรงเนี้ย นิดหน่อยแค่นั้นเองนะฮะ อ่า แต่สรุปภาพรวมผมโอเคดี นี่สองตัวที่สู้นะครับ สู้กันมันดีครับ กูว่าถ้าตอนนี้ถ้าใครไปด่าเขาอีก ตอนเนี้ย ชมก็แบบมันดีก็ชมนะ ผมว่าถ้าใครด่าตอนนี้ก็กูว่าเรื่องมากเกิน <laughs> อันนี้บอกกันตามตรง คือคงจะหวังเยอะระดับดาบพิฆาตอสูรอะไรอย่างนั้นละมั้ง กูว่าไอ้เหี้ยจริงๆตอนนี้ไม่น่าถึงขั้นติ อยู่ที่ว่า จะชอบมากชอบน้อยอะไรประมาณนั้นเนาะ อันนี้ผมว่านะ แต่ก็แล้วแต่นะ ความคิดเห็นเพื่อนๆจะคิดยังไงก็แล้วแต่อาจจะยังแอนตี้อยู่ก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับ ความคิดเห็นคนเราห้ามกันไม่ได้อยู่เละ เออ โห จะว่าไปไอ้สองนินจานี่มัน สู้แบบร่างปกติ กับร่างสัตว์ประหลาด เป็นมนุษย์ประหลาดนะ มันแปลงเป็นมนุษย์ประหลาดก็ยังสู้แฟลชประกายแสงไม่ได้อยู่ดี โอ้แฟลชประกายแสงนี่แม่งเท่ว่ะ สมแล้วที่เป็น rank S มันต้องแบบนี้นะ โชว์เท่ ก็ฆ่าได้สองตัวเลยนะฮะ แล้วก็ไปต่อครับ ไปกันต่อ อีกครึ่งตอนหลังก็เป็นการโชว์เทพของ อ่าจักรพรรดิเด็ก โอ้ไอหมอนี่ก็ rank S ที่อาจจะมีคนสงสัยว่ามัน จับฉลากมาหรือเปล่า แต่ก็ยังเห็นอย่างที่เราเห็นนะ มันเป็นคนวางแผนเก่งนะ แล้วก็มีอุปกรณ์หลากหลายเลยล่ะ จักรพรรดิเด็กเนี่ยไม่ธรรมดา คือไม่กระจอกอะ่ะ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ บอกเลย จักรพรรดิเด็ก จักรพรรดิเด็กได้ไปเจอกับไอ้ มนุษย์บุรุษนกฟินิกซ์ ไอ้เหี้ยเปิดตัวอย่างเท่เลยแม่งจกอะไรนะ จิกกระจก <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรขำเลยว่ะ จิกจนแบบปากงอเลย ไอ้สัส จะงอยปากงอไปเลยจ้า <laughs> เฮ้ยขำว่ะ เออ ตอนนี้ จักรพรรดิเด็กนี่ก็ช่วยวากันมะออกมาแล้ว จากห้องคุมขัง เออ ช่วยออกมาแล้ว ก็ไปต่อจนไปเจอกับไอ้หุ่นยนต์ซามูไรฮะ อันนี้ก็น่าจะค้างคาไปตอนหน้าเลย เพราะจบก่อนนะ ยังไม่จบแมตช์นี้ว่ะ ไม่รู้ว่าตอนหน้าจะยังไงนะฮะ เฮ้ยเห็นเขาบอกว่าตอนหน้าจะเป็นตอนที่ดีที่สุดตอนหนึ่งเลยนะ ในวันพันช์แมนนะครับ รอดูซิว่าจะเป็นยังไง ของจริงไหม อ่า นี่มีแววนะ เอาจริงตอนนี้ก็ไม่ขี้เหร่แล้วนะ แล้วตอนหน้าบอกว่าเป็นตอนที่เป็น อยากให้คนชมเลย อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงยังไง รอติดตาม นี่คือลายเส้นดีนะ ภาพขยับดี กูก็ไม่อคติอ่ะ ถ้าให้มันดีก็ดีอ่ะ แต่ตอนที่แล้วกูให้คะแนนแบบ โอ้โห ยับเลยนะ กูให้สองเลยอ่ะ ตอนที่แล้วอ่ะ เหี้ยจริงเหี้ย แล้วแม่งมีมีมเยอะด้วย แต่ตอนนี้ครับ ตอนเนี้ยภาพดี อ่าอะไรดีหมดแล้วแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ hype ผมไป hype ไอตอน กาโร่เจอโอรุจิมากกว่า ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ฮีโร่ที่ เป็นตัวเป้งหรือว่าคนเป็น main อ่ะผมไม่ใช่ main สองตัวนี้อยู่แล้วอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นชื่นชอบเอาไปแปดแล้วกันครับ แปดเต็มสิบไปเลยแจกคะแนนกันไปผมไม่เรื่องมากอยู่แล้วอย่างที่ผมบอก ถ้าดีก็ดีไอ้เหี้ยมึงจะมาแบบ ให้คะแนนสองสามอะไรอย่างเงี้ยโอ้ มันก็โอเคนะ แต่ถ้าเป็นแบบตอนที่แล้วอ่ะน่าด่าจริงเหี้ย ไอ้อะไรนะน้องมิสน้องมิสกิหกนิ้วอ่ะ แผลหายอย่างเงี้ยระหว่างสู้เออนั้นน่าด่าจริง มาอ่านคอมเมนต์ดีกว่าเฮ้ยเหี้ยคอมเมนต์เยอะจังวะไม่ได้เห็นเลย ฝากกดติดตามช่องด้วยนะเพื่อนๆนะอยากสนับสนุน donate กันได้นะ Super Sticker Super Chat นะฮะช่วงเวลาทองสนับสนุนได้โดยการสมัครสมาชิกชื่อจะเป็นสีเขียว ผมจะเรียกชื่อแล้วก็อ่านสมาชิกก่อนนะคอมเมนต์เยอะแบบนี้ขออ่านสมาชิกก่อนแล้วกัน สมาชิกฟู้ดแมนบอกเจ็ดเต็มสิบได้อยู่พี่ตอนนี้อันนี้คือคะแนนแบบปล่อยว่างสุดๆอ่าจัดไปอนิเมะตอนนี้ขยับแบบทั่วๆไปเลยหลายๆฉากถ้าไม่เป็นภาพนิ่งไปนิดคงจะสุดกว่านี้ เอ้า อันนี้แบบขอแบบปกป้องหน่อยแล้วกันก็บางจังหวะมันเป็นจังหวะคิดในหัว แล้วก็เป็นการพูดคุยอยู่กับตัวเองอ่ะ ขยับแค่นี้ก็ขยับปากหรือมีกระพริบตานี่ก็เดินคุยคนเดียวมันก็ขยับอยู่นะใจขยับอะไรอีกอ่ะขยับกระดอเหรอ ขออภัยด้วยนะอันนี้หยอกเล่นนะหยอกเล่นนะ เหี้ยกูแม่งด่าสมาชิกไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งไม่ต่อสมาชิกอีก ขออภัยเล่นนะหยอกเล่น สมาชิกฟุตแมนยังบอกว่าหลังจากนี้น่าจะประมาณนี้แล้วพี่ขอให้อย่าเป็นแบบตอนที่หกเจ็ดอันนั้นเล่นขี้เกินอันนี้ไม่ว้าวแต่ยังพอดูได้เออถ้าเป็นแบบนี้ทั้งซีซั่นคนไม่ด่าหรอกเนาะ ก็พอดูได้สนุกด้วย เฮ้ยสมาชิกฟุตแมนคอมเมนต์เยอะ โดยรวมผมยังให้แย่กว่าซีซั่นสองโดยรวมถ้ามันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนแรกคงให้มันดีกว่าซีซั่นที่แล้วได้อยู่เนาะเนาะ ตอนหน้ารออะตอมิก เกือบไม่ด่าเรื่องแสงนีออนแล้วสุดท้ายมันก็มาแต่ว่าแสงนีออนจังหวะในตอนนี้ใช้ได้นะไม่ได้มาพร่ำเพรื่อคือมาเน้นแล้วมันมาเท่นะจังหวะ แสงนีออนในตอนนี้ผมว่ามีไม่ไม่เกินไม่เกินสี่ช็อตมั้ง อะแสงนีออนไม่เกินสี่ช็อตที่เห็นน่ะแล้วมันมาแบบจังหวะที่มันมันเท่อะเออโอเคอยู่ มาย้อนอ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับณัฐพงศ์บอกเป็นไงบ้างไม่ได้ดูครับเฮ้ยตอนนี้ดีขึ้นเยอะครับผมสู้กันแบบยุคเก้าสิบเหรอยังไงวะอธิบายทีสวัสดีฮอริซอน มันน่าเศร้าขนาดไหนตอนนี้แย่เหมือน อี พี เจ็ด หรือดีขึ้นดีขึ้นครับ อ่าคุณโมล่าบอกใช้ได้ตอนนี้มันอยู่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ อ่า แอดมินคุรุบอกตอนแปด ไอ เอ็ม ดี บี สองจุดหนึ่ง ไอ้เหี้ยอันนี้มันเขาแอนตี้อย่าไปดูคะแนนมากเออมันแอนตี้ไอ้เหี้ยพวกนั้นน่ะ คือ fanboy อ่ะเขากดยันจบผมบอกเลย ไม่ว่ามึงจะทำดีขนาดไหนนะตอนเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยถ้าไปเช็คตามคะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ยังไงก็ยับครับเอาความรู้สึกส่วนตัวดีกว่าเฮ้ยแอดมินคุรุให้กี่คะแนนอ่ะกูอยากถามมึงอะที่มึงมึงแนวแอนตี้เนี่ยอ่ะดูแบบนี้ให้กี่คะแนนลองดิ แต่ว่าภาพดีอาจจะเนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้ถึงขั้นสนุกอะไรขนาดนั้นหรอกเออแต่ภาพมันดี ผมบอกแล้วมันดีนะครับตอนนี้ดีอยู่ให้แปดเต็มสิบเนื้อเน้นๆนี่สวัสดีคุณเจมส์กับคุณแม็ก อย่าจับผิดดิเออซันนี่บอก อ่าตอนเก้ามีความหวังแล้วเจ็ดเต็มสิบพอดูได้นะคุณวายบอก ตอนที่เก้านี่หนักจริงกันดั้มน่าจะได้เห็นนะฮะ พอได้เป็นลูกรักเขาทำดีจังดีครับตอนนี้เออมีแต่คนชื่นชมเห็นไหมดีก็ชมด่าถ้ามันแย่ก็ด่าเลยนะเออใช่ป่ะจะไปด่าอะไรแม่งทุกตอนนะถ้ามันทำดีก็ชมบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะมันสมควรจะดีทุกตอนการ์ตูนระดับนี้แค่นั้นน่ะ เอ่อคือหลังแฟดประกายแสงสู้ไปลายเส้นแม่งกลับไปเป็นเหมือนเดิมเลยเออมันจะมีจังหวะที่ แอนิเมชันช่วงท้ายๆตอนน่ะแย่อยู่เหมือนเดิมอย่างเช่นไอตอนที่อ่าจักรพรรดิเด็กอ่ะ ตอนที่มัน อะไรนะผมมันมีจังหวะหนึ่งอ่ะ ที่มันปะทะกับไอตัวตัวที่มันเป็นเหมือนเยลลี่อ่ะเป็นเหมือนอะไรตัวสมายอ่ะ ไอเหี้ยจังหวะเนี้ยกลายเป็นเหมือนเดิมอีกแกเหมือนคล้ายๆตอนเจ็ดอ่ะ ตอนเผาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คล้ายๆเดิมอย่างเงี้ยมันเหมือนจังหวะ ปะทะกันมันไม่ไม่แบบไม่เฟรมไหลลื่นมันตัดแบบพุ่มเลยอะไรเงี้ย ดีนะยังทำดีตอนแฟดสู้ดีกว่าทุกตอนนะผมว่าเทียบกับตอนที่ผ่านมานะคุณต้าสปอร์ตบอกนะครับ เจ็ดมันดี ภาพดีขึ้นนิดเดียวแต่ยังแย่เทียบซีซั่นสองไม่ได้ห่าง กันเยอะห่างกันเยอะเหรอ อ่าสิบเต็มสิบครับตอนนี้น่าจะตอกหน้าผู้ที่ด่าได้อย่างเจ็บแสบคือมันดีพอๆกับดาบพิฆาตอสูรเลยด้วยอันนี้ก็เวอร์ไปเฮียมึงประชดปะเนี่ย แต่ว่ามันมีบางจังหวะที่ใช้สามมิติเข้ามาก็ค่อนข้างเท่อยู่นะ คือจังหวะที่แฟดประกายแสงอ่ะช่วงแรกๆอ่ะมีเดินในอุโมงค์แล้วแบบมีแบบอะไรนะคบพงคบเพลิงเป็นสามมิติอะไรอย่างเงี้ยก็สวยอยู่นะผมว่า คือให้ลมสวยอยู่ครับหลายช็อตอยู่เหมือนกัน คือบอกเลยว่าถ้าสตูดิโอนี้ได้เวลาได้งบอะไรอย่างเงี้ยกูว่าโอเคเลยล่ะ เขาน่าจะได้เวลาน้อยเปล่าวะในการทำงบแม่งไม่ดีอะไรอย่างงี้เปล่าวะ เหมือนเขาเชิญคนทำการ์ตูนอื่นมาช่วยถ้าจำไม่ผิดจริงเหรอหรือว่าทำไมดีขึ้นนะฮะตอนเก้ามาแน่นะครับ รอดูแล้วกัน หลัง แฟดสู้เสร็จงานภาพ drop ลงไปนิดนึงอ่ะเห็นด้วยนะครับอาจจะมีช่วงที่แอนิเมชัน drop ลงในช่วงที่ จักรพรรดิเด็กอะ drop ลงนิด ตัวลูกรักก็งี้แหละพี่เหรอแฟดประกายแสงเป็นตัวลูกรักเหรอผมเพิ่งรู้ เจ๊แฟดสวยมาก โดนล้อด้วยว่าเหมือน เอ ไอ จริงเหรอ อืมงานแฟดดีจริงชอบครับ ประมาณนั้น ถ้ามัน ใช่ใช่ถ้ามันจ้าเกินมาอาจจะทำให้บางคนคลื่นไส้หรือปวดหัวได้เคยมีข่าวแบบนี้ที่ญี่ปุ่นเรื่องสีอ๋อขอบคุณโมล่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมนึกไม่ออกว่ะอันนี้ผมเคยอ่าน มันจะมีศัพท์เฉพาะของอนิเมะเขาเรียกว่าอะไรวะอนิเมะครับเวลาเขามีฉากต่อสู้เขาจะ drop แสงให้มันไม่ได้ทำให้คนดูคลื่นไส้หรือว่าช็อกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรครับในภาษาอนิเมะ
ในภาษาอนิเมะฉากพวกนั้นอาจจะเรียกว่า tone down ว่า lighting effect ก็ได้ค่ะ เป็นการปรับแสงเพื่อให้เข้ากับฉากต่อสู้ ไม่ให้สว่างจ้าเกินไปจนแสบตา หรือว่าทำให้คนดูรู้สึกคลื่นไส้เวียนหัวได้ค่ะ อยากทราบคำศัพท์เฉพาะเกี่ยวกับอนิเมะฉากไหนเป็นพิเศษไหมคะ
Lighting Effect เหรอ ไม่เห็นเคยได้ยินเลยวะ เหมือนมีใครหลงทาง จักรพรรดิเด็กของเล่นเยอะมากๆรอบคอบสุดๆเก่งครับวางแผนซ้อนแผนมาดีเออจักรพรรดิเด็กแม่งเก่งนะ ตอนนี้ใช้นีออนไม่นานมากถือว่าโอเคอ่าใช้ไม่พร่ำเพรื่อแล้วครับรอฟินิกซ์ล้างแค้น นีออนน้อยรู้สึกว่าพาย สวยขึ้นมากภาพหรือเปล่าตอนหน้าฟินิกซ์ร่างสองเจอจักรพรรดิเด็ก อ้าวชิบหายมึง spoil คนอื่นทำไมเนี่ย <laughs> ทีมงานบอกตอนเก้าจัดเต็มจะจริงไหมรอดูนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ชื่นใจขึ้นมาบ้างนะครับ เราอยากให้ใช้แสง แอล อี ดี ทั้งตอนเลยชอบหลากหลายเหมือนคนใต้ จะถึงตอนทัตสึมิกิสู้กับกิโลไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหลือไปเห็นแชทช่องบางคนบอกนี้ เหลือไปเห็นแชทช่องบางคนบอกนี้ดีแล้วหรอสงสัยหวังแบบดาบพิฆาตหรือแมปป้ามาทำเออผมว่าเอาจริงนะในช่วงอะ ในช่วงประมาณเนี่ย สามสี่ ปีหลังอะผมก็ไลฟ์ดูอนิเมะ ก็ค่อนข้างเยอะนะแต่อาจจะไม่ได้แบบทั่วถึงอะแต่ก็ดูเยอะอยู่พอสมควรไอ้เจอเรื่องแย่ๆก็มีแบบแย่กว่านี้ก็มีนะเว้ย คือแย่จริงๆอะแต่เรื่องเนี้ยตอนนี้เอาเฉพาะตอนนี้นะผมว่าไม่แย่นะ ถ้าใครยังคิดแย่อยู่เออมึงต้องไประดับดาบพิฆาตอสูร หรืองาน The Movie ในโรงแล้วล่ะ สมาชิกฟู้ดแมนบอกขยับอันนั้นได้ก็ดีดิพี่ <laughs> คะแนนยังไม่ออกเหรอ เอาจริงเหรอ ไอ เอ็ม ดี บี อะนะ ออกยัง เข้าไปดูก่อน ไอ เอ็ม ดี บี ตอนนี้มันโดนถล่มอยู่แล้วแหละ อืม แฟนบอยเข้าไปกดยับ ตอนนี้รู้สึกว่าตอนที่เท่าไหร่นะ ตอนที่หกจะเป็นคะแนน ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์เลยไหม ของอนิเมะ เทียบกับโลกภาพยนตร์ก็ได้ หนึ่งจุดสี่ ตอนแปดออกมาแล้ว สองจุดหนึ่ง สามร้อยสิบหก โหวต อันเนี้ยเขาน่าจะเป็นสายแอนตี้แล้วแหละเฮียมึงก็โหดไป กดหนึ่งคะแนนทุกตอน นี่ออกมาแล้วนะครับเนี่ย นี่นี่นี่ สองจุดหนึ่ง เต็มสิบอ่ะ ส่วนใหญ่ก็คงจะไปโหวตหนึ่งกันน่ะ มึงก็เวอร์ไป ผมว่าอันนี้เขาตั้งใจกดโหวตยันจบอยู่แล้วเพื่อให้ผลกระทบบันไดได้รู้สึก เออเจ้าของลิขสิทธิ์มันจะได้ไม่ออกมาทำแบบหยาบๆแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย บางคนเหมือนเกลียดตามกระแสไม่ได้เกลียดตามความรู้สึกของตัวเองไม่ได้คิดเองบางคนอืม เม้นตอนผมดูแม่งไม่ไหวชั้นสูงสูงอะไรอยู่นั่นแหละ ตอนหน้าเป็นกันดั้มไม่ใช่ อะไรวะ ผมให้แปดเต็มสิบครับฉากแฟลชสำหรับผมมันใช้ได้เลยนะคุณซีแซ่นะ ใช้ได้นะมันด้วยมันเป็นการต่อสู้ที่รวดเร็วระดับนินจา ทำวันพันช์แมนจุดเด่นภาพต้องสวยครับให้สมกับมังงะภาพสวยนะอืม จะได้ ถ้าภาพนิ่งก็สวยโอเคแต่ขยับเขยื้อนน้อยไปหน่อย แฟลชตาไม่เปิดเหรอนาทีไหนอะครับ มีเหตุผลที่ต้องใส่ไฟนีออนไหมไม่เข้าใจผมลองไปอ่านๆดูนะเหมือนอารมณ์ประมาณว่าบางเรื่องอะเขาก็ใช้ ประมาณว่าเขาพยายามอยากจะเน้นซีนนั้นๆน่ะให้มันเป็นอะไรบางอย่าง อย่างเช่นเอาในวันพันช์แมนน่ะ ผมเข้าใจว่าฉากไฟนีออน ฉากฟิลเตอร์ที่เป็นสีข้างหลังอ่ะ เขาอยากจะให้ตัวละครนั้นน่ะมันดูเท่ในซีนซีนนั้นน่ะเออในซีนที่มันคุย act เท่อะไรอย่างเงี้ยแต่บางจังหวะแม่งก็ใส่จนเลอะเทอะเกินไปซึ่งข้อเสียผมก็ไปอ่านดูเขาบอกว่าอาจจะขี้เกียจวาดฉาก background อะไรอย่างเงี้ยเลยใส่แม่งมันไฟไปแทน เออแต่ตอนนี้ผมว่าจังหวะมันโอเคอยู่ดีกว่าสองตอนที่แล้วช่วงแฟด ถึงจะตัดฉากแปลกๆอยู่ตอนที่กระโดดลงแต่พอมาช่วงจักรพรรดิเด็กเริ่มมี พี เอ็น จี ฉากคุยมีแช่ซูมไกลครึ่งตัวบ้างนีออนยังมีอยู่ แค่แค่ในซีซั่นนี้ดีกว่าทุกตอนนี่ เห็นไหมแอดมินคุรุโซระ คือเซียนอนิเมะผู้ที่ดูอนิเมะมากกว่าร้อยเรื่องในหนึ่งปียังบอกว่าตอนนี้ดีกว่าทุกตอนเลย นี่ต้องเชื่อแล้วนะฮะแอดมินท้องฟ้าอนิเมะของจริงว่ะอันเนี้ย คนนี้นะผมบอกเลยว่าเซียนอนิเมะของจริง มีอนิเมะร้อยเรื่องดูไปสักเก้าสิบเรื่องอย่างเงี้ยเออ ผมชอบตอนต้นเรื่องที่ซูมตรงทางเดินแล้วจุดคบเพลิงซูมเข้าเป็นเฟรมเออเนี่ยสวยจริงนะคบเพลิงค่อยๆจุดอะเนาะ คือมึงเอาง่ายๆเลยนะเอาเอาพูดอีกนิดนึงแล้วกันตอนเนี้ยแม่งเปิดตัวด้วยลูกจ๊อกอะมันยังทำภาพสวยมึงดูดิเนี่ยอ่ะมึงดูลูกจ๊อกดิลายเส้นแม่งเน้นทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูยังงง <laughs> มึงจะเน้นทำไมเนี่ยลูกลูกจ๊อกอะ ฮะ งงชิบหายตัวกระจอกกระจอกมึงเน้นทำไมเนี่ยภาพสวยอะ แต่ก็จริงๆแล้วมันก็สมควรเน้นนะ แต่แม่งโอ้โหมึงเวลาว่างมาวาดลูกจ๊อกสวย ตอนที่เฟรมอัคคีตวัดดาบจุดไฟคบเพลิงเป็นฉากทีดีผมนี่ขนลุกเลยงานดีใช่ใช่อันเนี้ย อืมสวยเลย จังหวะมีดีก็ต้องชื่นชมครับผม แม่งตวัดดาบแล้วไฟ ไฟติดอะ ใช่ไหม คือมันเหมือนตวัดไฟ เหมือนตวัดไฟไปใส่คบเพลิงฟุ่ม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 เออถ้าเป็นแบบนี้ทั้งเรื่องได้นะมึง คนแม่งคงจะดีมากๆ สมาชิกฟุตแมนบอกอคติหนังเต็มสิบ <laughs> สมแล้วที่ผมคาดหวังตอนแปดก็โอเคนะครับตอนที่เก้าเขาโม้ว่าดีจะขนาดไหนอ่ะเขาโม้ว่ารอดูแล้วกันนะครับ เออ ghosting เออขอบคุณมากเลยครับ คุณวิกซี่ใช่ใช่ ใช่เคยได้ยินอยู่ไอ้นี่แหละที่เขาเรียกกันไอ้ ghosting light อะไรใช่ป่ะ ที่มันจะ drop drop แสงไม่ให้คนอ้วกแตกอ่ะอืมผมลืมขอบคุณมากที่ เสริมมา สมาชิกฟุตแมนบอกแฟดกี่นิ้วจะมีหกนิ้วเปล่าวะเดี๋ยวคนคงมีจับผิดอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ต้องมีมาอีก กูว่านะ เออเดี๋ยวต้องมีมาอีกครับอ่ะเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวผมต้องไปดูบอลเดี๋ยวผมไลฟ์แม่งกาจิอาคุตะเลยดีกว่าผมจะต้องไปดูบอลยาวๆนะขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังเพื่อนเพื่อนคุยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันเวลาเดิมนะทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มสิบห้านะครับขอฝากกลุ่มไลน์ด้วยใครยังไม่ได้เข้าแคปรูปแล้วก็เข้ามาได้นะครับเวลาผมนัดไลฟ์ผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์ว่าดูกี่โมงเผื่อมีโอกาส มาดูพร้อมๆกันเรื่องอื่นๆแฝงเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยครับเจอกันครับ